พี่น้องครับ ฝากติดตามยูทูบนำเด้อครับพี่น้องครับ อันยูทูบเหล็กซาวด์มิวสิกสตูดิโอ เดี๋ยวผมสิขึ้นรูปให้เบิ่งหลังจากนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยเด้อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่ ยูทูบก่อนนี่ผมให้แบน ให้ทางยูทูบเขาแบน เนื่องจากว่าผมบ่สามารถที่เข้าสร้างรายได้ได้จากยูทูบตัวเก่า ยูทูบนี่ผมขอการันตีสร้างสรรค์ผลงาน และสร้างสรรค์คุณภาพ สิเป็นเรื่องความบันเทิง เกี่ยวกับเครื่องเสียง เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับ ฝากพี่น้องติดตาม บ่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กหรือเป็นยูทูบเด้อนะครับ เอ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลาย มาสาธยายให้ฟัง แล้วก็ฝากพี่น้องติดตาม คลิปนี้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ